ยังบ่แล้วจ้า แต่โชว์ก่อน <laughs> สวยค่ะ เป็นลายใบเทียนนะคะเพื่อนๆอ่าคอคอแม่ออนเฮ็ดคอแบบความงามค่ะคอ สีหลักทองจ้า สีทอง มันก็หักเหไปตามสีตามแสง เออ นี่สีจริง อ่า ต่อไปแม่ออนก็จะทำระบาย อ่า ระบายเสื้อนะคะ แล้วก็แขนยาวนะคะ ทีนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้วจ้ะ ได้ครึ่งทาง นี่ด้านหลังนะคะ หน้าต่ำหลังสูง ที่แม่ออนที่คุยไว้นะคะ นี่คือหน้าต่ำหลังสูงนะคะเพื่อนๆ เป็น อ่า เป็นอะไรที่ใส่สบายนะคะ คอมันจะบ่ปีนขึ้นข้างบนนะคะเพื่อนๆ นี่คือวิธีทำหน้าต่ำหลังสูงนะคะ เราต้องก่อนที่เราจะ รวบแขนนะคะ เราก็ต้องถักวนไปกับอีกสักหนึ่งหนึ่งดอกนะคะ หรือว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งใบลาย แล้วค่อยมาเชื่อมต่อแขนนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยมาเชื่อมต่อรักแร้นะคะ อ่า ประมาณนี้เลยจ้า ยังบ่เสร็จจ้า อ่า เหลือระบายและแขนโชว์ก่อนโชว์ก่อน